สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ 12 มกราคม 2567 นะครับ เมื่อวานมีบอลน้อยนิดหน่อยนะครับ ก็พอคัดมาได้นะครับ ในกลุ่ม V ให้ไว้ทั้งหมด 5 คู่นะครับ ชนะสูงแรกไป 3 สูงเต็ม 3 นะครับ ย้ำ 2 นะครับ ก็ถ้าสนใจก็ทักทายแอดมินมาได้ครับ มีค่าบริการรายเดือนนะครับ ก็นะครับไล่เรียงกันไปตั้งแต่บ่าย3นะครับบ่าย3ยันตี3นะครับ ก็นะครับไม่มีตายเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนหน้าเพจให้ไว้ 2 คู่นะครับ ก็ทางด้านบาร์เซโลนาก็ย้ำเนาะแต่ถ้าไปสูงเต็มก็ตายนะครับ ส่วนยูเวนตุสนะครับก็ชนะไป 4-0 นะครับ ชนะทุกราคา โอเค เดี๋ยวไปดูวิเคราะห์ที่สรุปที่เราวิเคราะห์กันใน YouTube เมื่อวานนี้กันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็ให้แนวทางไว้แล้วนะครับว่าในคลิปบอกชัดเจนนะครับว่าจะมีประมาณ 3 ประตูนะครับ แล้วก็ครึ่งแรกนะครับ จะมีอย่างน้อย 1 ประตูนะครับ ก็มาตามนัดนะครับมาตามที่วิเคราะห์เอาไว้นะครับ ทางด้านยูเวนตุสนะครับเปิดบ้านเอาชนะฟอสซิโนเน่ไปได้นะครับ4ประตูต่อ0ครึ่งแรกนำอยู่2ประตูต่อ0นะครับก็ชนะทั้งสูงแรกสูงเต็มนะครับ แล้วก็บอลเต็งนะครับก็ให้ไว้ที่ 1.25 นะครับครึ่งลูกควบลูกครึ่งอ่ะใช่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็กินเต็มไปเหมือนกันนะครับสำหรับบทวิเคราะห์เมื่อวานนี้นะครับ ส่วนวันนี้ครับเป็นคู่ของอะไรนะ เดี๋ยวนะกำลังลังเลอยู่วันนี้อัดสดนะครับ ว่าจะเอามาร์เซยหรือว่าเออีบาดีนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไม่ค่อยมีบอลฟุตบอลใหญ่เนาะเดี๋ยวเราเลือกเอานะครับวันนี้จะลองมาดูนะครับสูตรนะครับบอลต่อครึ่งลูกเนาะครึ่งลูกนะครับ สูงเต็ม 2.5 นะครับ ก็จะใช้ราคาตัวนี้นะครับ ตารางนี้ใครไม่มีทักทายมาหลังไมค์มาได้นะครับ ขอตารางนี้แจกฟรีนะไม่คิดตังค์เอาไปหัดดูกันนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่บอลต่อครึ่งลูกนะครับ บอลต่อครึ่งลูก เป็นบอลเจ้าบ้านต่อนะครับ ราคาพูลประมาณนี้นะครับ พูลชนะเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็พูลเสมอเต็มเวลาใช้ราคานี้นะครับสำหรับตารางวิเคราะห์บอลต่อครึ่งลูกนะครับ โอเค นะครับก็จับมาเป็นคู่นี้ครับ สเปนดิวิชั่น2เนาะเซกุนดาดิวิชั่นนะครับเตะกันในเวลา 2:30 นะครับแล้วก็ เป็นคู่ระหว่างเอบากับลาซิ่งซาตันเดนะครับท่านใดที่เคยติดตามบอลสเปนอยู่ก็น่าจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันอยู่บ้างเนาะ คู่นี้นะครับ สถิติพบกัน 6 นัดหลังสุดนะครับ เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับชนะไปได้3เสมอ1นะครับแล้วก็แพ้ไป2ครั้งนะครับ ถ้านับ3นัดล่าสุดนี่ก็คือเจ้าบ้านแพ้ไป2นะครับชนะไม่ชนะเลยเสมอ 0-0 ด้วยนะครับ นะฮะแต่เกมที่เสมอเนี่ยเป็นเกมกระชับมิตรนะครับกระชับมิตรส่วนผลงานล่าสุดนะครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้าน เล่นในลีกนี้นะครับเจ้าบ้านเล่นไป4นัดไม่ชนะเลยนะเสมอไป2นะครับแล้วก็แพ้ไป2นะครับออกสกอร์สูง2ครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของทีมเยือนลาซิ่งซานตันเดนะครับ ในลีกนี้นะเล่นไปแล้ว นะครับ4นัดนะครับชนะได้แค่นัดเดียวนะครับแล้วก็เสมอ3ออกสกอร์สูงไป3ครั้ง นะครับแล้วก็เสมอ 0-0 ไป1ครั้งนะครับส่วน สถิติการเล่นเป็นทีมเยือนนั้นนะครับ5นัดหลังสุดชนะได้2นะครับเสมอ2แพ้ไป1นะครับในเสมอก็เพิ่งจะเสมอ 0-0 ไปเมื่อธันวานะครับ นะก็แต่ว่าถ้ายิงนี่ยิงกระจุยกระจายนะครับสำหรับทีมเยือนนะฮะ ด้านตารางคะแนนนะครับเดี๋ยวมาดูสถิติกันนะครับลาซิ่งซานตันเดนะครับ ทางด้านทีมเยือนนั้นอันดับดีกว่านะครับอยู่อันดับ6ลงเล่นไปแล้ว21นัดยิงไป36ประตูนะครับเสีย29นะผลต่างประตูได้เสียบวก7นะครับส่วนเจ้าบ้านเอบานะครับเล่นไปแล้ว21นัดทำได้34เสีย27นะครับก็บวกผลต่างประตูได้เสียบวกเท่ากันเรียกได้ว่าคู่นี้ครับก็สถิติการทำประตูค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เสียประตูเฉลี่ยแล้วเสียประตูทุกนัดเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูราคาต่อรองกันนะครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับต่ออยู่ที่ ไม่ใช่ต่อเป็นราคาพูชนะนะครับอยู่ที่ 1.80 นะครับ ทางด้านของพูเสมอเต็มเวลา 3.6 นะครับแล้วก็ ทางด้านทีมเยือนนะครับเขาว่าน่าจะให้แพ้ไปถึง 4.33 เลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านของ แฮนดิแคปนะครับไหลมาเป็นครึ่งควบลูกแล้วนะครับไหลมาเป็นครึ่งควบลูกนะครับเป็นทางเจ้าบ้านต่อนะครับเป็นทางเจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็ สูงเต็มเวลานะครับ ราคาไหลมาอยู่ที่ 2.5 แล้วนะครับ ราคาไหลมาอยู่ที่ 2.5 แล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาหน้าเว็บกันครับ ทางด้านราคาหน้าเว็บนะครับก็ นะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับ ยังเป็นต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับ ในส่วนของสูงเต็มอยู่ที่ 2.5 นะครับ แล้วก็ นะครับพูเสมอเต็มเวลาอยู่ที่ 3.56 พูชนะอยู่ที่ 1.82 นะครับ ทางด้านของ สูงแรกนะครับ เปิดมา 1 ลูกนะครับ 1 ลูก น้ำ 1.89 พูเสมอครึ่งแรกอยู่ที่ 2.13 นะครับ ก็ ราคาแบบนี้นะครับ อ่านได้ว่านะครับน่าจะมีนะครับ 1 ประตู หรือ นะครับ อาจจะไม่มีนะครับ ครึ่งแรกอาจจะไม่มีประตู เต็มที่ก็อาจจะมีแค่ 1 ประตูเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านที่ลงทุนสูงแรกนะครับ ก็ นะครับแนะนำว่ารอราคา 0.75 ลงมานะครับ ถ้ายิงก่อนปล่อยผ่านเลยนะครับสำหรับครึ่งแรก นะฮะ เพราะว่าเราจะเลือกลงทุนในราคาที่เราได้เปรียบเนาะเพราะถ้าอย่างน้อยมี 1 ประตูถ้าเราลง 0.75 ถ้ามีแค่ประตูเดียวอย่างน้อยเราได้กินครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็ไม้ 2 อยู่ที่ 0.5 นะครับก็แล้วแต่พิจารณาลงทุนกัน นะครับส่วนภาพรวมของเกมนี้ครับภาพรวมของเกมนี้ มามองในมุมมองของเจ้ากันก่อนนะครับเขามองว่าทางด้านของ เจ้าบ้านมีโอกาสชนะอยู่เหมือนกันนะครับมีโอกาสชนะเหมือนกันที่1ประตูเนาะส่วนสูงเต็มนะครับสูงเต็ม 2.5 นั้นหมายความว่าน้ำสูงถึง 1.92 มีโอกาสลุ้นนะครับในส่วนของประตูที่3จะมาหรือไม่มาไม่รู้เปิดน้ำมาแบบนี้นะครับมากักกักกันแบบนี้นะครับ นะฮะแต่ถ้ามี2ประตูเราจะเสียครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้ามี2ประตูเราจะเสียครึ่งหนึ่ง ส่วนสำหรับสูงเต็มเวลาเนาะ ราคาสังเกตราคาที่ 2.25 นะครับ 2.25 ก็หมายความว่าถ้ามี2ประตู นะครับก็ยังคงเสียครึ่งหนึ่งอยู่ดีเท่านั้นเพราะฉะนั้นเจ้ามองเกมนี้นะครับว่ามีโอกาสที่จะออกสกอร์ต่ำนะครับอาจจะมีแค่2ประตูเท่านั้นนะครับลุ้นประตูที่3นะครับโอกาสที่จะมี3ประตูนั้นเขาให้น้อยมากเลยลองสังเกตที่ราคา 2.75 นะครับน้ำไปอยู่ทางฝั่งต่ำมากกว่านะครับ แล้วก็โอกาสที่เจ้าบ้านจะชนะเกิน2ประตูนั้นนะครับก็ ค่อนข้างที่จะ ยากอยู่เหมือนกันสังเกตราคาต่อเจ้าบ้าน 0.75 นั้นจ่ายน้ำฝั่งรองนะครับน้อยกว่านะครับก็แสดงว่านะครับเกมนี้มีโอกาสที่จะออกเสมอกันนะครับ ที่ 1 ประตูต่อ 1 หรือนะครับหรือถ้าเกิดว่าโอกาสสกอร์ที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็จะมี 2 ประตูต่อ 1 นะครับ เจ้าบ้านชนะ แล้วก็เสมอกัน 1 ประตูต่อ 1 นะครับ อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้ามาทรงนี้นะ มาทรงนี้คือเราลุ้นเกมนี้แค่ 2 ประตูเท่านั้นนะครับ ลุ้นเกมนี้แค่ 2 ประตู นะ สำหรับท่านที่ชอบนะครับ ชอบลุ้นก็อาจจะไป 2.5 ได้เนาะเพราะว่าถ้า 2.25 มัน ยิง 3 ได้ครึ่ง ถ้าจะยิง 3 ประตูลุ้นประตูที่ 3 เราไป 2.5 ดีกว่านะครับลุ้นประตูที่ 3 ถ้า 3 มาก็กินเต็มนะครับ ซึ่งผมว่ามันน่าจะมีจากสถิติที่พบกันนะครับ แล้วก็ลาซิ่งซันตันเดย์นั้นเป็นทีมที่ยิงประตูค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็สถิตินะครับทั้งคู่นะครับเสียประตูทุกนัด นั่นแปลว่าโอกาสนะครับจะมี 2 ประตูแน่ ๆ มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลุ้นประตูที่ 3 ราคาแนะนำลงทุนผมก็จะไปลุ้นที่ 2.5 นะครับ เพื่อลุ้นประตูที่ 3 นะครับ ส่วนเต็งนะครับ เต็งผมขอไปลองที่ 0.75 นะครับ ลองทีมเยือน นะครับ เพราะว่านะครับไม่น่าจะชนะกันขาดเกินประตู และก็มีโอกาสที่จะเสมอด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ภาพรวมของเกมสรุปไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลการแข่งขันวันพรุ่งนี้กันนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ เข้ากลุ่ม VIP ของ The Scoreboard นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ QR Code นี้แล้วทักแอดมินเข้ามาได้นะครับ ทักว่าสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับ ก็เดี๋ยวทางแอดมินจะแจ้งรายละเอียดอีกที มีค่าบริการรายเดือนนะครับ แจ้งก่อนเลยล่วงหน้านะครับสำหรับท่านที่แอดมานะครับ เงื่อนไขก็คือมีค่าบริการรายเดือนไม่บังคับเว็บไซต์ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ก็นะครับแล้วก็จะได้ทัศนะนะครับแบบนี้ทุกวันนะครับ แล้วก็จะมี list ยาวนะครับ ฟุตบอลแนวทางสูงแรกสูงเต็มนะครับ พร้อมคัดคู่ VIP ให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านที่ชอบของฟรีนะครับ ก็สามารถไปติดตามหน้าเพจได้วันนี้มีแจกอยู่ 2 คู่นะครับ ก็ไปติดตามกันได้ ถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ สามารถนำไปลงทุนได้ก็รบกวนกด Subscribe นะครับ ติดตามนะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนๆนะครับมานะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือว่าจะกดไลค์ให้กำลังใจแอดมินก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ